สวัสดีครับ มาพบกับ RGconquerer นะครับ คลิปนี้นะฮะเราก็จะมาเฉลยกันนั่นเองนะฮะซึ่งในวันนี้นะฮะ ID หลักของผมก็จะมาเฉลยไอกิจกรรม 200 Sub กันแล้วเนาะซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าผมลองไปดูในแอปที่อนุญาตแล้วเนี่ยพอเข้ามาในเครื่องนี้ปุ๊บมันมีเปลี่ยนเว้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมจะอ้างอิงจากของเก่ากันนะครับซึ่งวันที่ผมสร้าง ID นี้ขึ้นมาคือ วันที่ 25 เดือน 7 ปี2020เอ้ย2020นะฮะ25 เดือน 7 ปี 2020 หรือ 2563 นั่นเองนะฮะ ไอดีหลักผมสร้างมาวันนั้นนะครับซึ่งพอผมไปพิมพ์ใน Google แล้วหาคำว่า Design มาแล้วนะฮะซึ่งเราจะไปพิมพ์ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพแล้วกัน Design 25 เดือน 7 ปี 2020 ถึงวันที่ 30 คือวันที่ลงคลิปนะฮะมันก็จะได้เป็นคำตอบก็คือ 1162 วันนั่นเองนะฮะหรือ 1162 วันนั่นเองนะฮะซึ่งก็เท่าที่ดูมาก็มีคนใกล้เคียงอยู่นะแต่ยังไม่เห็นคนถูกเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูคอมเมนต์กันนะครับวันนี้เราจะมาดูคอมเมนต์กันเลยเอาเป็นว่าเราตัดภาพไปดูคอมเมนต์กันเลยดีกว่า โอเคครับเรามาดูกันในความคิดเห็นกันก่อนเลยนะฮะความคิดเห็นในวิดีโอนี้นะฮะความคิดที่ฉันตอบกลับแล้วนะฮะก็คือผมกดหัวใจทำให้ทุกคนรู้ว่ายังไม่ได้บิดนะฮะโอเคมาเรามาดูกันเลยครับตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่ลงคลิปไปอยู่ไหนแล้วเนาะ มีอีกปะเนี่ย <laughs> มีอีกปะเนี่ย เผยแพร่แล้ว นะฮะ เราต้องไปที่ความคิดเห็นเลยนี่หว่าเดี๋ยวไปที่ความคิดเห็นกันเลยเนาะ ก็ อันไหนแล้วนะ นี่เริ่มจาก1188คนนี้เลยนะฮะ ก็เมื่อกี้เนี่ยแหละถูกแล้วนี่หว่าเริ่มจาก1188 1156นะฮะตอนนี้ มันคำตอบที่ใช่มันคือ1162นะฮะ ขออนุญาตเขียนก่อนนะฮะ1162ซึ่งตอนนี้ใกล้เคียงที่สุดเป็น1156นะเอ้ยนี่1160ตอนนี้ใกล้เคียงที่สุดแล้วคนนี้1160คนนี้ใกล้เคียงที่สุดแล้ว ตอนนี้แต่ตอนนี้นะ1165 1169 1157 1168โอ้168ก็ใช้ได้1269 1368 1260 1178 1128 1158นี่ก็ใกล้1159อันนี้โอเค1159เนี่ยใกล้ เขียนไว้ก่อนนะฮะ1159คนนี้1306 1158นะฮะมี1158 1160คนที่2นะฮะ1160คนที่2นะฮะตอนนี้ เรามี1160คนที่2แล้วนะฮะ1268นะฮะ1156อุ้ยคนนี้ดูมีหลักการนะแต่ว่าใกล้เคียงไว้นิดนึงอ่ะผม25เอ้ยผม26เนาะอันนี้ไป31เลย เอ้ย1161อันนี้คือใกล้เคียงที่สุดแล้วเอาว่า1161คนนี้ใกล้เคียงที่สุดแล้วตอนนี้นะฮะ เราต้องหา1162เท่านั้นแล้วนะฮะเพื่อที่จะตอบแบบใกล้เคียงเลยนะ1162กับ1163นะฮะ1163จะเป็นใกล้เคียงที่สุดแล้วนะฮะ1163ในตอนนี้ก็1163กับ1161เนี่ยจะเป็นใกล้เคียงที่สุดแล้ว ตอนนี้นะฮะ ยังนะฮะยัง โอเคหมดแล้วนะฮะซึ่งคนที่ชนะก็คือคนที่ตอบ1161นั่นเองนะฮะส่วนคนอีก2คนที่เป็นรางวัลปลอบใจก็เอาไป คนละแพ็คนะฮะ2คนนะฮะ1160ทั้งคู่ซึ่งคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะแจ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะก็ไปสามารถไปติดต่อขอรับของรางวัลได้ที่ช่อง เอ้ยไม่ใช่ที่ช่องนี่ช่อง มันไปติดต่อได้ที่ FB นะฮะเฟซลองผมเองนะฮะโชว์สัตว์เดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนั่นเองนะฮะโอเคก็เป็นว่าประมาณนี้สำหรับกิจกรรมแรกในวันนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกันในคลิปนี้กันนะครับแล้วก็ ก็ร่วมสนุกกันดีๆก็อยู่ดีๆก็300 sub นะฮะอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่คาดฝันเหมือนกันนะว่ามันจะถึงแบบถึงเลยอะจากกิจกรรมเดียวอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับส่วนกิจกรรมต่อไปเนี่ยผมตั้งเป้าหมายไว้ที่500 sub ไม่ก็กิจกรรมวันปีใหม่ก่อนนะครับไม่รู้ว่าอันไหนจะถึงก่อนนะฮะแต่ว่าถ้าถึงวันนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจกให้อีกทีนึงนะครับแต่ครั้งนั้นอาจจะแจกมากกว่าเดิมแน่ๆนะครับซึ่ง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง RGconquerer กันด้วยนะครับไปกันถึง500 sub กันต่อนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมทักมากันด้วยนะครับคนที่ได้รางวัลทั้ง3นะฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ